สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับโอโตโยต้าพาเพลินนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ยที่โอได้รีวิวตัว 2.4 NT Auto ไปนะครับ วันนี้นะครับโอจะมารีวิวตัว mid บ้างนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเป็น 2.4 Auto นะครับ มาตามมาเลยครับ กระจังหน้านะครับก็ยังจะเป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต่างอะไรจากตัว NT นะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ เปลี่ยนได้นะครับ ล้อนะครับ ล้อเป็นล้อแม็กนะครับ ขอบยาง 16 เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าลูกค้าเนี่ยต้องการอยากเปลี่ยนล้อแม็กเป็นขอบ 18 สายซิ่งเนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะเกินซุ้มล้อนะครับ เพราะซุ้มล้อของโตโยต้าเราเนี่ยใหญ่ไม่เกินแน่นอนนะครับ ส่วนตัวนี้มาโดยโป่งล้อเหมือนเดิมนะครับ ปี 2021 เนี่ยทุกตัวของ Z Edition นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 4 ประตูหรือแคปเนี่ย ก็จะมีโป่งล้อเพิ่มเข้ามานะครับ กระจกมองข้างครับ กระจกมองข้างเนี่ย ถ้าเป็นตัวมิดเนี่ยจะเป็นโครเมียมแล้ว แถมยังมีไฟเลี้ยวเพิ่มเข้ามานะครับ อันนี้จะดูสวย เพราะว่ามันตัดกับขอบดำนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว NT เนี่ยมันก็จะดำหมดนะครับ มือจับเนี่ยเป็นโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว NT เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับ จะแจ้งนิดนึงนะคะว่าตัว Z Edition นะครับทุกตัวนะครับจะไม่มีกันชนท้ายนะครับ แต่ว่าถ้าต้องการเพิ่มก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ มือจับ ฝาเปิดท้ายนะครับ จะเป็นโครเมียมนะครับ ถ้าเป็นตัว NT เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 จะมีทุกตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดให้ดูนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ liner นะครับ แต่ว่าถ้าลูกค้าต้องการเนี่ยเราใส่ให้ได้อยู่แล้วครับ อันนี้คือเป็นตัวโชว์เฉยๆนะครับ เวลาถ้าลูกค้าเนี่ย ยก ปิดฝาท้ายเนี่ยมันอาจจะหนักนิดนึงนะครับ ของเราเนี่ยมีตัวผ่อนแรงนะครับ เวลายกขึ้นลงเนี่ยมันจะได้สบายมากขึ้นนะครับ ถ้าหากลูกค้าต้องการก็สามารถซื้อเพิ่มได้เหมือนกันนะครับ โอเค มาดูรอบๆคันดีกว่าครับ มาดูด้านหลังก่อนดีกว่านะครับ ด้านหลังเนี่ยจะเป็นที่นั่งสำหรับแคปนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเรายังไม่มีเบาะแคปให้นะครับ มันมาจากโรงงานมันก็เลยยังไม่มีนะครับ ส่วนพวกอะไหล่และแม่แรงนะครับ จะอยู่ในช่องนี้นะครับ ช่องนี้คือช่องเก็บสัมภาระทุกอย่างนะครับ มี2ด้านเลยนะครับ อันนั้นก็จะเป็น ช่องใส่แม่แรงนะครับ เก็บได้ทุกอย่างครับ ซ่อนของซ่อนเงินได้หมดนะครับ มาดูด้านข้างของประตูดีกว่าครับ ด้านข้างแผงประตูนะครับ สังเกตนะครับว่าจะเป็นสีดำแต่เป็นแบบ piano black นะครับ ถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยจะเป็นสีดำธรรมดานะครับ ไม่ได้สีดำเงาแบบนี้นะครับ ส่วนแผงประตูนะครับ จะตกแต่งด้วยสีเงินตัดดำนะครับ มันจะดูโดดเด่นและสวยงามมากนะครับ ส่วนตัว Mid นะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ตัวนี้นะครับควบคุมวิทยุนะครับ รับสายวางสายได้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นควบคุมตัวหน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ดีกว่าครับ เกียร์ เนี่ยถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยจะไม่มี ตัดขอบสีเงินนะครับ แต่ตัว Mid เนี่ยจะมีตัดขอบสีเงิน แล้วก็หัวเกียร์เนี่ยก็จะเป็นตัดขอบสีเงินนะครับ ถ้าเป็นตัว Entry เนี่ยทุกอย่างจะเป็นสีดำหมดนะครับ เกียร์เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นเล่นแบบ โหมด manual ได้นะครับ เห็นบวกเห็นลบไหมครับ อันนี้สามารถเล่นได้นะครับ ส่วน Eco Mode กับ Power Mode เนี่ยก็อยู่ในตัว Mid ทุกรุ่นนะครับ หน้าจอ ก็ยังเป็นแบบ touch screen นะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Miracast นะครับ และตัว Revo เนี่ยก็มีระบบ T-Connect นะครับ ระบบ T-Connect เนี่ยไว้ทำอะไรนะครับ ระบบ T-Connect เนี่ยสามารถระบุตำแหน่งของรถยนต์เราได้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนเวลาที่ประกันภัยหมด หรือพรบหมดอะไรนะครับ หรือมีบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมงนะครับ แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยคือโอทำคลิปไว้แล้วนะครับ ลูกค้าเนี่ยลองไปเปิดไล่ดูได้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ โอเคคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Mid นะครับ เดี๋ยวโอจะไปแจ้งแคมเปญข้างหน้านะครับ ว่าแคมเปญปี 2021 เนี่ยมีอะไรใหม่มาบ้างตามมาเลยครับ ตอนแรกเนี่ยโอบอกจะแจ้งแคมเปญด้านหน้า แต่ทีเนี้ยรู้สึกเหนื่อยและเมื่อยมาก <laughs> ก็เลยจะมาเปิดท้าย แจ้งด้านหลังดีกว่า ให้ลูกค้าได้ดูความกว้างของกระบะด้วยนะครับ มีแคมเปญใหม่มาแจ้งนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยโอได้แจ้งไปว่าฟรีดาวน์ไม่ค้ำนะครับ อันนี้เป็นแคมเปญเก่าไปแล้ว แต่ปีนี้นะครับเป็นแคมเปญที่ใช้เงินออกรถ 9,000 บาท ดอกเบี้ยโคตรถูกเลยนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวโอจะอธิบายให้ฟังนะครับ แคมเปญเก่าเนี่ยฟรีดาวน์ไม่ค้ำเนี่ยออกรถโดยไม่ใช้เงิน ผ่อน 84 งวด ดอกเบี้ยมันก็จะอยู่ประมาณ 5 บาทกว่านะครับ โอคำนวณจากตัว เริ่มต้นที่เป็นตัว Z Edition Cab นะครับ ถ้าเทียบกับแคมเปญใหม่เนี่ยใช้เงินออกรถ 9,000 บาทก็จริง แต่ดอกเบี้ยเขาถูกมาก 72 งวดอยู่ที่ 2.85 นี่ดอกเบี้ยถูกมาก แถมปียังลดลงอีก 1 ปีด้วยนะครับ ลองมองนะครับ ความต่างคือเราผ่อนแค่ 72 งวด แต่ถ้าเป็นแคมเปญเก่าเราผ่อน 84 งวด ต่างกัน 1 ปีนะครับ ส่วนต่างเนี่ยโอคำนวณออกมาแล้วนะครับ ต่างกันประมาณ 50,000 บาท ซึ่งลูกค้าเนี่ยไม่ต้องเสียเงิน 50,000 บาทเลย แต่เราเสียแค่ 9,000 บาท ลูกค้าได้แคมเปญนี้ ถือว่าคุ้มมากนะครับ ในการที่เราเสียเงิน 9,000 บาท แลกกับ 50,000 บาทตรงนี้นะครับ เงื่อนไขมันก็คือ 1 เลย ลูกค้าจะต้องมีรถมาแล้วเกิน 3 ปีนะครับ ครอบครองมาแล้วเกิน 3 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ เป็นชื่อตัวเองนะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าโตโยต้าไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้นะครับ ต่างจากแคมเปญที่แล้วนะครับ แคมเปญที่แล้วเนี่ยลูกค้าโตโยต้าสามารถโอนสิทธิ์ได้นะครับ แต่แคมเปญนี้ไม่สามารถโอนสิทธิ์ได้นะครับ ใครจะซื้อก็ต้องใช้ชื่อคนนั้นซื้อนะครับ 2. ห้ามติดแบ็คลิสต์นะครับ หรือติดผ่อนล่าช้า อย่างน้อยอย่าให้เกิน 2 เดือนนะครับ 3. ขอให้เดิน statement นะครับ ย้อนหลัง 3 เดือน 6 เดือนได้หมดนะครับ 4. ลูกค้าจะต้องมี NCB สำหรับตรวจสอบนะครับ 5 นะครับ ลูกค้าจะต้องมีรายได้ 2 เท่าของยอดผ่อนนะครับ ในกรณีถ้าลูกค้ามีภาระหนี้สินหักเบ็ดเสร็จแล้วจะต้องมี 2 เท่านะครับ แต่ถ้ามันไม่พอเนี่ยลูกค้าสามารถเอามากู้ร่วมได้นะครับ สามีภรรยา พ่อแม่ กู้ร่วมได้นะครับ พี่น้องไม่สามารถกู้ร่วมได้นะครับ อันนี้นะครับ ถ้าใครตรงตามตรงนี้ออกรถได้ 100% แน่นอนครับ แต่ถ้าใครมีขาดข้อหนึ่งข้อใดข้อหนึ่งอะไรเงี้ย สามารถโทรสอบถามได้นะครับ ส่วนคนที่ติดแบ็คลิสต์ไม่ต้องถอดใจนะครับ โทรสอบถามได้เหมือนกันนะครับ เราเนี่ยจะจัดการให้ลูกค้าเนี่ยได้ใช้รถให้ได้นะครับ ขอให้ลูกค้าให้ความร่วมมือก็พอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งกิ๊งๆนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ และลูกค้าจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นใหม่ๆและคลิปใหม่ๆนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและตากล้องนะครับโตโยต้าออนแอร์นะครับ รอชมของดี EP ถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชมคลิปถัดไปนะคะ